สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับก็มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ประจำวันอังคารที่ 31 สิงหาคมนะครับเมื่อวานฮานอย VIP ไม่มาเจอหน้ากันเลย นะครับต้องขออภัยให้ล่า0 4ฮานอยมา2ฮานอยครับฮานอยปกติฮานอย VIP ไม่มาครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าชอบแนวทางของผมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม กรณีมีโฆษณาครับ เป็นการ สนับสนุนช่องผมง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาครับดูโฆษณาให้จนจบนะครับ เนาะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับฮานอย VIP วันนี้เด่นสุด3ครับ13 23 43ขออนุญาตหาวครับ <laughs> 73แล้วก็49แล้วก็79ครับผม ตัวรองคือ9นะครับร้อยมัด9ครับร้อยมัด9เนาะร้อยมัด9ครับ ถ้าท่านไม่ชอบ3ถ้าเล่น9ก็เป็น1929นะครับประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังผมโมนะครับ <laughs> ลุ้นกันต่อไปครับ ก็ดูเป็นแนวทางครับอย่าลืมนะครับพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับตามแล้วอย่าบ่นนะครับ <laughs> บ่นได้ครับบ่นนิดนิดนิดหน่อยได้แต่อย่าบ่นแบบ over action นะ <laughs> นะครับแบบว่าโอ้โหไม่เข้าเลยเนี่ยอันนี้ไม่เข้าเลยนี่ไม่ใช่บ่นอันนี้มันด่านะครับ <laughs> โอเคครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ